จริงๆแล้วซื้อรถ Ford ที่ไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าซื้อเป็นรถแต่งแบบนี้นะครับจัดทรงอเมริกันแบบนี้นะครับผมว่าต้องให้ที่ปรึกษาการขายที่มีความชำนาญนะครับเชี่ยวชาญแนะนำนะครับผมว่าอยากให้รถออกมาประมาณไหนก็ทักหาเบียร์ได้นะครับผมที่เห็นทั้งหมดเนี่ยผมแต่งให้ฟรีนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมเบียร์หนึ่งชายและ Ford ปังปุริเย่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่องนี้นะครับก็พาชมรถยนต์ Ford นะครับแล้วก็ product ตัวรถแล้วก็โปรโมชั่นนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้จะเป็นคิวของ Next Gen Ranger XLT ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับผม ข้อมูลพื้นฐานของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซล 170 แรงม้าแรงบิดที่ 405 นิวตันเมตรเลยนะครับพละกำลังเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับมหาศาลเลยนะแล้วก็อะไรที่ติดมากับตัวรถมาบ้างแล้วก็มีตกแต่งเพิ่มบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ด้านหน้าก่อนเลยครับเราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับจาก กระจังหน้าเดิมที่เป็นแกนกลางนะครับเป็นฟอนต์ Ford ตรงกลางเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นแบบกระจังหน้าฟอนต์ภาษาอังกฤษนะครับ3มิติแบบนี้เลยนะครับผมเป็นสีดำด้านนะครับผมคุมโทนเข้มๆไว้นะครับผมแล้วก็ ติดไฟ LED 3 จุดนะครับผมหน้ากระจังเพิ่มความโดดเด่นในขณะที่เปิดไฟหรี่นะครับแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ช่องรังผึ้งขนาดใหญ่ตรงแกนกระจังเนี่ยเวลาขับรถเดินทางไกลๆนะครับก็ระบายความร้อนออกมาได้ดีเพิ่มด้วยนะครับผมแล้วก็ไฟหน้าของเรานะครับตัว XLT ของเรานะครับตัวปี 2022 จะเป็นไฟ LED Reflector แล้วนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในโคมนะครับ แล้วก็เป็นไฟ Daylight นะครับไฟ C-Clamp วิ่งกลางวันขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับผมก็ได้ DNA ของรุ่นพี่นะครับ F150 ตัวอเมริกันนะครับมาปรับใช้ในบ้านเราเลยนะครับก็ โดดเด่นนะครับในตัว Next Gen ของเราตัวนี้ก็ถือว่าไฟหน้าเนี่ยให้มาดีนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าที่เปิดปิดอัตโนมัตินะครับอันนี้ใช้งานง่ายนะครับเราสามารถตั้งค่าได้ที่ตรงคอนโซลด้านหน้ารถนะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ตรงหน้าคอนโซลนะครับจับแสงแล้วก็จับความมืดนะครับเพื่อเปิดปิดไฟให้เรานะครับผม ถัดมาที่ด้านล่างนะครับตรงนี้เป็นสปอตไลท์นะครับเป็นไฟตัดหมอกของเรานะครับตรงนี้เป็นฮาโลเจนนะก็จะแตกต่างกับรุ่นสปอร์ตนะครับซึ่งเป็น LED นะครับผม แต่ฮาโลเจนเนี่ยก็เป็นการใช้งานที่ใช้ได้โอเคอยู่นะครับผม เวลาตัว ไฟตัดหมอกของเรานะครับเวลาหักเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยหักล้อองศานะครับสมมุติเราหักมาด้านขวานะครับผมไฟตัดหมอกจะทำงานด้านเดียวนะครับก็คือเป็นการเปิดมุมอับสายตาให้กับผู้ขับขี่ด้วยนะครับผมเพราะว่ารถเราเป็นรถยกสูงใช่ไหมครับเวลาเลี้ยวเนี่ยหรือว่าเข้าโค้งนะครับผมเราไม่เห็นช่วงอับสายตานะครับผมตรงนี้ก็ไฟตัดหมอกเขาก็จะฉายแสงนะครับเพื่อเปิดมุมอับสายตาให้เราด้วยนะครับผม ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่ Ford ตัวใหม่เนี่ยใส่มาให้นะครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ารถเราจะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ดูหล่อมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเราติดตั้งนะครับ เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ แบบมีหมุดนะครับ ตรงนี้เป็นหมุดหลอกนะครับ เราไม่ได้เจาะตัวรถนะ เพราะว่าเราใส่เป็นพุกเดิมนะครับ ใส่เป็นน็อตตัวเดิมของตัวที่เป็นตัวซุ้มล้อด้านในอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ยิงซิลิโคนนะครับ ติดกาว 3M เพื่อให้งานเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับผมไม่หลุดง่ายนะครับผม แล้วก็พระเอกของเรานะครับ ตัวนี้ล้อเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับ ขนาดล้อเดิมของเราเนี่ยเป็นล้อ 17 นิ้วเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้ก็ลูกค้าขอจัดทรงอเมริกันนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เป็นล้อ 20 ออฟเซ็ตเนี่ยลึก 24 เลยนะครับผม จะพอดีกับซุ้มนิดนึงนะครับ ล้นไปนิดเดียวนะครับ สวยเลยนะ แล้วก็รัดด้วยยาง MT นะครับ จะเป็นยาง 33 คูณ 12.5 R20 นะครับผม ตัวนี้ยกข้างหน้าและข้างหลังเพิ่มอีก 2 นิ้วนะครับผม เพื่อให้รถเนี่ยออกมาเป็นสไตล์อเมริกันเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ตัวนี้กระจกหูช้างนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ XLT ของเรานะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งตัวอุปกรณ์เพิ่มเติมที่เป็นกระจกเวลากดกุญแจแล้วก็เป็นพับอัตโนมัติแล้วนะครับ ตรงนี้เรามีให้แล้วนะครับผมก็คือสามารถตั้งค่าตรงหน้าจอซิงค์ได้เลยนะครับ ว่าเราอยากให้เวลาล็อกรถแล้วนะครับ กระจกจะพับเก็บออโต้ให้เลยนะครับ ตัวโฉม 2022 เราก็เพิ่มเติมเป็นตัว push start แล้วก็ smart keyless ให้แล้วด้วยนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นปุ่มกดสตาร์ทแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นประตู smart key เวลามีกุญแจอยู่กับตัวนะครับ ผมก็สามารถสัมผัสหนึ่งทีนะครับ จากด้านนอกเพื่อล็อกรถ แล้วก็คล้องจากด้านในนะครับ จะมีแถบแม่เหล็กด้านในเพื่อปลดล็อกรถได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ติดตั้งนะครับกันสาดข้างฟิล์มเซรามิกนะครับ ก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเป็นส่วนตัวได้เลยนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนต้องการเปอร์เซ็นต์ความมืดมากก็แจ้งได้นะครับผม ด้านหลังนะครับ ติดเป็นครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะครับ ก็เวลาพี่ๆที่ปั๊มนะครับ กดฝาถังเนี่ยก็จะไม่เป็นรอยด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็ดีนะครับ ติดตั้งเพิ่มก็โอเคนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ยกสูงเพิ่มเหมือนเดิมนะครับ ผมแล้วก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับ ให้เข้ากับด้านหน้านะครับผม แล้วก็ช่วงล่างของเรานะครับ ผมตัวนี้วางโช้คนอกคัสซีนะครับ ผมทำให้ฐานล้อเราใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มิติรถเราใหญ่ขึ้นอีก 5 เซนนะครับ ฝั่งละ 5 เซนนะครับ รวมกันเป็น 10 เซนเลยนะ ก็ใน segment นะครับเราน่าจะเป็นกระบะที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมแล้วก็ฐานล้อกว้างเนี่ยทำให้เรายึดเกาะถนนได้ดีนะครับ แล้วก็โช้คหลังเป็นโช้คไขว้ด้วยนะครับ วางไขว้เวลาเข้าโค้งเลี้ยวโค้งเนี่ยจะรู้สึกกระชับมากๆนะครับ ซึ่งใน Ranger XLT รุ่นเก่าเราก็ใช้เป็นโช้คไขว้อยู่แล้วนะครับผมถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่เคยทดลองขับก็จะรู้สึก feeling ว่า XLT เนี่ยเหนียวหนึบของจริงนะครับผม มาที่ฝาท้ายกันบ้างนะครับผมจะสังเกตได้ว่าฝาท้ายเนี่ย มันจะเหมือนแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับที่มีคนมาแซวเรานะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราขึ้นรูปมาจาก DNA ของ F150 ตัวเมืองนอกของรุ่นพี่เรานะครับผมจะเป็นฝาท้ายแบบสปอยเลอร์นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนตูดเป็ดนะครับ ducktail ตรงนี้นะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3นะครับที่กระบะท้ายตรงนี้นะครับผม แล้วก็ Ranger ของเรานะครับ 2022 เนี่ยตรงโลโก้เนี่ยจะมีกล้องถอยให้แล้วนะครับผม ถอดเซ็นเซอร์ไปแต่ว่าไปใส่กล้องนะครับก็ผมว่าเห็นง่ายกว่านะครับผมก็ใช้งานง่ายมากขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็ครอบกระบะท้ายนะครับผมเป็นฟอนต์ Ford นะครับตัดด้วยพื้นดำด้านนะครับแบบนี้เลยนะก็ดูดุขึ้นนะครับผม ติดตั้งครอบไฟให้ด้วยนะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยอยากได้เป็นไฟ LED แจ้งเบียร์นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่า XLT เนี่ยยังไม่มีตัว ผ่อนแรงกระบะนะครับตรงนี้ก็ต้องรออีกสักพักนึงครับจะมีตัว torsion bar มานะครับผม ถ้าซื้อรถกับผมเนี่ย ผมแถมตัวโช้คอัพที่ฝากระโปรงหน้าให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูข้างในกันบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูแถว 2 ก่อนเลย ตัว XLT เนี่ยจะต่างกับตัวสปอร์ตขึ้นไปคือเป็นเบาะไวนิลนะครับผม แต่ว่าแอร์ตอนหลังมีให้อยู่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากได้แอร์ตอนหลังต้องซื้อ XLT ขึ้นไปนะ XL พัดไม่ได้นะครับผม ห้องโดยสารด้านหลังจะใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าฐานล้อเนี่ยจากซ้ายไปขวาแล้วก็หน้าไปหลังเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น headroom และ legroom นะครับจะเผื่อเหลือพื้นที่มากขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็แผงประตูด้านข้างนะครับตรงมือจับตรงนี้จะเป็น soft นะครับผมแล้วก็ ด้านบนจะเป็นวัสดุ เป็น hard นะครับแข็งๆหน่อยนะ แต่ว่ากระจกคู่หน้าเราให้เป็นไฟฟ้าแบบ auto นะครับด้านหลังเป็นไฟฟ้าปกตินะ จะปรับกระจกด้านขวานะครับปรับมุมสายตาก็กดถ้าสมมุติว่าจะปรับตรงขวานะครับกดด้านขวาปรับซ้ายกดซ้ายได้เลยนะครับผมปรับพับเก็บไฟฟ้าตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าสั่งการที่ผมแจ้งได้เลยนะครับผม ไฟหน้านะครับที่ผมแจ้งนะครับเป็นไฟ auto ก็หมุนมาที่ตัว A ได้เลยนะครับผม แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยสามารถปรับระดับไฟได้ด้วยนะครับเวลาบรรทุกเยอะๆนะก็ปรับได้นะครับไม่ให้ไปทิ่มกับ รถที่สวนกับเรามานะครับผมมี auto มีตัวปรับ dimming เรือนไมล์นะครับไม่ให้มันมืดมากด้วยนะ ปุ่มกดสตาร์ทนะครับแล้วก็พวงมาลัยปรับสี่ทิศทางมี ยืดเข้ายุบออกนะครับผมมีขึ้นมีลงนะครับปรับได้ตามความต้องการทำความถนัดเลยนะ แล้วก็ สามารถควบคุมความเร็วคงที่ได้นะครับคันนี้ก็เวลาเรากดปุ่มควบคุมความเร็วคงที่หรือ cruise control นะครับเวลาขับรถไกลๆเนี่ยก็ลดอาการเมื่อยล้าได้นะครับเราสามารถดึงเท้าออกจากคันเร่งได้นะครับเพื่อ ผ่อนคลายนะครับขาเราให้ไม่เครียดไม่เต็งมากนะครับผม แล้วก็จอนะครับตรงนี้เป็นจอ 10 นิ้วมี Apple Android นะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สายได้แล้วก็ดึง Google Map นะครับมาดูได้โดยที่เราไม่ต้องต่อสาย แบบตัวรุ่นก่อนแล้วนะครับผม แอร์เป็นอิสระแยกซ้ายขวาเหมือนกับตัวสปอร์ตนะครับผมแล้วก็มีแอร์แบ็กให้ 6 จุดเหมือนกันตัวนี้ก็น่าใช้นะครับถือว่าน่าใช้มากซึ่งราคา XLT นะครับแล้วก็สปอร์ตเนี่ยมันจะเบียดกันแค่ 30,000 เองนะผมว่าออปชั่นมันก็เลยสูสีนะครับก็ออกมาได้ดีนะได้ดีนะครับผม แล้วก็ออโต้ตัวนี้เรานะครับมี ESP กันลื่นไถลนะครับมี ROM ลดความเสี่ยงพลิกคว่ำมี traction control ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับผมมีออกตัวบนทางลาดชันมีให้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็แท่นชาร์จไฟฟ้านะครับแท่นชาร์จไร้สายมีให้เหมือนกันนะครับระบบขับขี่4โหมดมีเหมือนกันนะครับผม ก็ถือว่ามาดีนะครับที่เป็นรองก็น่าจะเป็นพวกเบาะหนัง ไฟตัดหมอกอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ ระบบบางส่วนนะครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ ชอบนะครับรถคันนี้ XLT ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ยังคงขายดีนะครับใน โมเดลของ Ford เรานะครับผมซึ่ง เป็นราคาที่ คุณผู้ชมจับต้องกันได้มากที่สุดแล้วนะครับผมว่านะครับผมแล้วก็ตัวรถที่มีออปชั่นค่อนข้างดีแล้วก็โปรโมชั่นที่ค่อนข้างที่แน่นแบบนี้นะครับที่เห็นทั้งหมดเนี่ยผมแต่งให้ฟรีนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยนะครับผมลูกค้าก็สามารถทักมาหาเบียร์ได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้นะครับผมจริงๆแล้วซื้อรถ Ford ที่ไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าซื้อเป็นรถแต่งแบบนี้นะครับจัดทรงอเมริกันแบบนี้นะครับผมว่าต้องให้ที่ปรึกษาการขายที่มีความชำนาญนะครับเชี่ยวชาญแนะนำนะครับผมว่าอยากให้รถออกมาประมาณไหนก็ทักหาเบียร์ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะลาคุณผู้ชมไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมีรถ Ford รุ่นไหนนะครับและโปรโมชั่นอะไรมานำเสนอกับคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ